มันเป็นช่วงปลายที่จะเก็บกู้แล้วแต่ว่าเจ้าของเขายังไม่เก็บเนื่องจากไม่มีเวลานะครับ ก็เลยพามาเบิ่งก่อนที่จะเก็บกู้ผมว่าสัก อ้อยเสร็จเนี่ยนะครับ กุมภามีนาเนี่ยก่อนที่จะเข้าสงกรานต์เนี่ย น่าจะทำการเก็บกู้ได้แล้วนะครับ พอทีมงานเห็ดอ้อยกับทีมงานเห็ดมันเนี่ยมันคนละชุด นะครับ นี่พันธุ์ที่เห็นที่ว่าห้วยบง90นะครับ ใหญ่อยู่ได้น้องพี่น้องลำมันใหญ่มันบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเขาเสือไม่แก่แค่นั้นล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับไปดูแปลงมันที่ตามมาเป็นปีแล้วล่ะครับไปเบิ่งพี่น้องเขาจะเอาเฮ็ดจังได เพิ่นเก็บกู้แล้วครับทีมงานหลังจากที่เสร็จจากธุรกิจหลักนะครับไร่อ้อยนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมันเป็นจังไดนะครับ
ไม่มีตายอยู่
แม่นห้วยบง 90ครับ
มีตายอยู่
อายุปี 3 เดือน3 เดือนแล้วล่ะมั้ง ที่ผมตามตั้งแต่แรกเลยนะครับแปลงนี้ตั้งแต่ปลูก
เฮ็ดได้สิเผาได้สัญญาตาย
พ่นยานะครับใช้โดรนพ่นนะครับ
สันฮ้อน
ตามเบิ่งมานะครับมันบ่เป็นธุรกิจหลักครับเป็นธุรกิจรองเพิ่น นะครับลองสับเปลี่ยนมาพักดินมาปลูกมันก่อนนะครับ นี่คือสูตรนี่นะครับหัว ปีหนึ่งถ้าถามผมนะครับมัน ผมว่ามันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนะครับมันไม่ ผมว่าน่าจะมีปัญหาที่ดินนะครับพักดิน มันปีหนึ่งเนี่ยปีกว่าเนี่ยมันไม่น่าจะ หัวมันก็ใช้ได้ครับแต่มัน ผมมองว่ามันต่ำกว่า ที่คาดการไว้นะครับหัวมันเล็กครับ มันคลองแข็งแรงมาพี่น้องนะครับแต่ว่าก็ได้ของเพิ่นอยู่ดอกว่าก็บอกว่า <laughs> แต่แปลงที่ผมเคยถ่ายเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมันจะใหญ่เบ้อเร่อบ้าเลยนะครับห้วยบง90เนี่ยนะครับ แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นดินชื้นเพิ่นกู้ตอนหน้าฝนนะครับ ก็เลยเนี่ย เพิ่นจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายไปได้ดอกครับมันเลยได้ผลประกอบการส่ำนี้ แต่ว่าก็ดีกว่า ที่จะปล่อยดินไว้เฉยๆแล้วก็ไปปลูกอ้อย มันปลูกอ้อยมันไปไม่ไหวแล้วล่ะครับแปลงนี้ก็เลยลองปรับพักดิน นะครับมาปลูกมัน มันสิคือหวีกล้วยนี่แหละมันไอ้อย่างนี้ห้วยบง90เนี่ยนะครับ ลำใหญ่อยู่พี่น้องเอาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับตามมาเป็นปีนะครับผม เดี๋ยวสิตามเบิ่งให้อื่นของเพิ่นนะครับว่ามันขนาดไหนนะครับเพราะมันสิมีแต่มันห้วยบงแหละครับ ห้วยบง90พันธุ์มันสิบ่คือคนอื่นนะครับ สิบ่เป็นมังกรขาวหรือพวงเพชรหรือว่าระยองนะอันนี้สิเป็นแบบห้วยบง90ล้วนๆนะครับ นะครับให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิหลังสงกรานต์สิตัดมาให้เบิ่งใหม่อีกนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับดูการภารกิจการเก็บกู้มันของเจ้าใหญ่ครับ ห้วยบง90นะครับ เพิ่นบำรุงปุ๋ยบ่ดีดอกมันก็เลย มันบ่แม่นธุรกิจหลักเพิ่นเนาะเอาเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับขอบคุณครับ